สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานโปรแกรม Voice Control นะครับ หรือคำสั่งเสียง รุ่น Superior นี้จะมีนะครับ ระบบโปรแกรม Voice Control หรือคำสั่งเสียงด้วยนะครับ วิธีการใช้งานโปรแกรม Voice Control นะครับ ง่ายๆนะครับ เราหันหน้านะครับไปที่ลำโพงนะครับ จะมีลำโพงอยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทักเขาว่า Hi makoto
I here.
Massage on
Okay. Roller, nap.
Hi makoto
I here.
Comfort
Okay. Full body massage.
การใช้งานนะครับจะเป็นภาษาอังกฤษคำหลักๆนะครับ เราต้องทักเขาไปก่อนนะครับว่า Hi makoto ทุกครั้งนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนโปรแกรมในคำสั่งเสียงนะครับ โปรแกรมคำสั่งเสียงจะอยู่ในคู่มือการใช้งานนะครับ จะเป็นคำสั่งเสียงเฉพาะ ต้องพูดตามคำสั่งเสียงในคู่มือนะครับ หลังจากที่เราเปิดระบบคำสั่งเสียงเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดเราไม่ใช้นะครับ เราสามารถปิดคำสั่งเสียงได้ด้วยนะครับ โดยกดที่ปุ่มรีโมทนะครับ ตรงนี้ด้านบนตามนี้ผมนะครับ มันจะมีเป็นรูปไมค์นะครับ แล้วก็ขีดความร้อนนะครับ การปิดโปรแกรมคำสั่งเสียงหรือ Voice Control เรากดแช่ไว้ครับ
Off.
เห็นไหมครับ ระบบนะครับจะทำการตัดคำสั่งเสียงออกนะครับ เวลาเราไม่ใช้เราสามารถปิดได้ แต่ถ้าเราจะเปิดนะครับ เราก็กดเหมือนเดิมครับ กดค้างไว้ครับ เห็นไหมครับ ก็คือเปิดระบบ Voice Con นะครับ Voice Control นะครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้เราก็กดปิดครับ
Off.
ครับ ทุกครั้งนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เรากดปิดไว้นะครับนะฮะ ถ้าเกิดเราไม่กดปิด ถ้าเกิดว่าเราดูหนังฟังเพลงดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยครับ ระบบสัญญาณ Voice Control มาจับมันจะจับสัญญาณเสียงใกล้เคียงนะครับทำให้ระบบอาจจะมีคำพูดออกมาหรือระบบทำงานเองอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราสามารถปิดได้เลยนะครับ โดยการกดแช่นะครับ ขอบคุณครับ